โกนาคมนะสูตร ว่าด้วยพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ก่อนแต่ตรัสรู้เมื่อเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ได้มีความคิดคำนึงอย่างนี้ว่า โลกนี้ถึงความคับแค้นจึงเกิดแก่ตายจุติและอุบัติ ก็บุคคลไม่รู้อุบายสลัดออกจากทุกข์คือชราและมรณะนี้ เมื่อไรจึงจะพ้นจากทุกข์คือชราและมรณะนี้ได้ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีชราและมรณะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยชราและมรณะจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อชาติมีชราและมรณะจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชราและมรณะจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีชาติจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อภพมีชาติจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีภพจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่ออุปาทานมีภพจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีอุปาทานจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อตัณหามีอุปาทานจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีตัณหาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อเวทนามีตัณหาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีเวทนาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อผัสสะมีเวทนาจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีผัสสะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อสลายตนะมีผัสสะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีสลายตนะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อนามรูปมีสลายตนะจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีนามรูปจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อวิญญาณมีนามรูปจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีวิญญาณจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อสังขารมีวิญญาณจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรมีสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่ออวิชชามีสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงมี อันหนึ่ง เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจึงมี ดังพรรณนามาฉนี้ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย จักขุ ญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ได้เกิดขึ้นแก่พระโกนาคมนะโพธิสัตว์ว่า สมุทัยสมุทัย จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มีชราและมรณะจึงไม่มี เพราะอะไรดับชราและมรณะจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อชาติไม่มีชราและมรณะจึงไม่มี เพราะชาติดับชราและมรณะจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะอะไรดับชาติจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อภพไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะภพดับชาติจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มีภพจึงไม่มี เพราะอะไรดับภพจึงดับ เพราะทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่ออุปาทานไม่มีภพจึงไม่มี เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มีอุปาทานจึงไม่มี เพราะอะไรดับอุปาทานจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคายจึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานจึงไม่มี เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ตัณหาจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ เวทนาจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ผัสสะจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ สลายตนะจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรดับ นามรูปจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะอะไรดับ วิญญาณจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ จากนั้นทรงพระดำริว่า เมื่ออะไรไม่มี สังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะอะไรดับ สังขารจึงดับ พระทรงมนสิการโดยแยบคาย จึงได้ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาว่า เมื่ออวิชชาไม่มี สังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ อันหนึ่ง เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะจึงดับ ดังพรรณนามาฉนี้ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ได้เกิดขึ้นแก่พระโกนาคมนะโพธิสัตว์ว่า นิโรธ นิโรธ โกนาคมนะสูตรที่8 จบ